สวัสดีค่ะเกษตรบ้านนานิตยาวันนี้พามารู้จักว่านที่อยู่ในตระกูลบอนนะคะ นั่นก็คือว่านพญาจงอางนะคะ ลักษณะก็จะมีก้านที่ยาวนะคะ ก้านยาวใบบาง ใบสีเขียว ไปคล้ายกับตัวแก้วสารพัดนึกนะคะ แก้วหน้าม้าจะคล้ายกันมาก ตัวนี้จะมีใบบางกว่า ถ้าแก้ว สารพัดนึกใบจะหนากว่านี้นะคะ ริ้วใบก็จะชัดเจนกว่านี้ อันนี้จะออกพริ้วนะคะ พริ้วๆ ก็ว่านตัวนี้เรียกว่าว่านพญาจงอางนะคะ ก็เป็นว่านที่ป้องกันสัตว์มีพิษเข้าบ้านนะคะ จะแพ้ทางกันนะคะ ไม่เข้าใกล้ว่านตัวนี้ สรรพคุณในทางยาของว่านชนิดนี้นะคะ ก็ ส่วนหัวนะคะ ก็จะช่วยดับพิษแมลงสัตว์กัดต่อยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นแมงป่องตะขาบนะคะ แมงมุมนะคะ งู ก็ใช้หัวว่านโขก ให้ละเอียดผสมกับน้ำมะนาว หรือเหล้า 40 ดีกรีนะคะ ก็พอกบริเวณที่ถูกอสรพิษ กัดต่อยนะคะ ก็จะช่วยถอนพิษได้ตัวนี้นะคะ หากแม้นว่าโดนงูกัดนะคะ ก็ใช้ทั้งโปะด้วย และทั้งกินเข้าไปด้วยนะคะ ก็เมื่อกินเสร็จก็เป็นการรักษาเบื้องต้น ก็รีบนำส่งโรงพยาบาลนะคะ ที่ใกล้ที่สุดก็จะช่วยได้นะคะ อันนี้ก็เป็น ว่านพญาจงอางนะคะ ให้ปลูกไว้บริเวณบ้าน เอาละค่ะ คลิปนี้ก็คงลาไปก่อนเพียงเท่านี้ค่ะ